อือพี่น้อง อื้อก่อนเลยนะครับเจอคันนี้เขาให้
หนักกว่าเก่าอีก
โอ้
เต็ม
ตาปรีชาไม่ได้เรื่องเลยนะมาเห็นมาเจอรถนี้เห็นเจอรถแห่ปรีชาไม่ได้เรื่องเลย
ขอถอนตัวตั้งแต่แรกแล้ว
เออ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมเอา เดี๋ยวพาชมนะครับ ในดอกเจ้าของเขา เบ็ดหลังสี่ใบ สี่ใบก็ แปดดอกเนาะเบ็ดหลัง เอวาออดิโอครับ ตู้เบ็ดหน้าสองแถว เฮ้ย เตอร์ โอ้สุดจัดจริงครับพี่น้องเอ้ย อันนี้มันตู้เบ็ดใบไอ้ตู้เบ็ดเฟสสี่เด้นี่
แปดสาม
เอาเฟสสามบ่
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ทักษิณ
โอ้เฟสสามบ่ เอาแล้วข้างหลังอะ
ข้างล่างก็แปดสาม
เอาจุย <laughs> ผมบอกผิดเด้อกราบขออภัย เอาเฟสสาม เออเอาโอ้บองดําทุกวันนี้สายตาไปหมดแล้วครับ หกดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วด้านหลัง เอา เอ่อ อันนี้ก็หกอันนี้ก็หก เป็นสิบสอง อู้ เบ็ดหน้าสิบสอง เสียงกลางอ่าเป็นตู้ ทำเองครับผม โอ้ ที่สำคัญคือคันนี้ ไฟ ดี ซี ครับผม ไฟ ดี ซี นะครับ เจ้า ไออาจารย์มามานี่แป๊บนึงมาเจ้าของรถแห่นะ สวัสดีครับอาจารย์ถือไม้นำครับเหน็บไม้นำเหน็บในกับกระเป๋าก็ได้ครับ
โอเค
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับเอ่อ ชื่อเก่งครับ
อยู่บ้าน
บ้านลาดทองครับ เป็น โรงงานไส้กรอกครับ
เป็นโรงงานไส้กรอก
ใช่ครับโรงงานไส้กรอก
เป็นเป็นจังไรคือได้มาเฮ็ดรถแห่ครับ
ก็ชอบครับ
มักบ่
<laughs> มากมากครับมาก
เฮ็ดกี่ปีแล้วคันนี้
แค่นี้เพิ่งเฮ็ดแล้ววางเข่าพรรษาครับ
เข้าพรรษาที่แล้ว
เข้าเข้าพรรษาพอดีเลยครับ
เข้าพรรษาเนี่ย
นี่ครับ
เข้าพรรษาก็ออกงานบ้างบ้างยัง
ก็ได้สามงานแล้วครับ
สามงาน
สามงานเข้าพรรษาพอดีเลยครับ
เข้าพรรษานะ
ครับ
วะ พาผมชมระบบหน่อยครับอาจารย์มันเป็นไฟ
ครับ
ดี ซี บ่
ใช่ครับมันมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยมันรกมากเลยครับ
เอ้าบ่เป็นหยังครับ
แต่ว่าดูก่อนก็ได้ครับ
อย่างน้อยก็ให้พี่น้องได้เบิ้งครับนะ
ครับผม
โอ้ย
นี่ครับ
ไฟ
โอ้ยกับสี่หกเลยเด้อ
โอ้
เดี๋ยวตับตับ
อาจารย์นี่หมดไปเท่าไหร่นี่
อันนี้แบตให้บิดครับโบแพงครับ
แบตให้บิต
ตับละสามพัน
ตับละสามพัน
ครับมือมือสองครับ
มือสองเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์ใช้สามตับนี่บ่
ใช่บอมีข้างหลังนะครับ
อ๋อมีข้างหลังนำ
เจ็ดลูก
เอาตรงนี้นะ
แบตแบตเตอรี่ครับตัวนี้แบตเตอรี่ทั่วไปครับ
แบตแบตเตอรี่เนาะ ที่ปิดไว้นี่นะ
มันเปิดบ่ได้ใช่ไหม ผม โอ้มันหนักเปิดบ่ได้
อ๋อบ่บ่บ่เป็นหยังครับอาจารย์เปิดบ่ได้ก็เป็นบ่เป็นหยังครับ
เป็นแบตเตอรี่ โอ้แอมกะ
แบตเตอรี่แบต แบตเตอรี่กี่ลูกนะ
อ่าเจ็ดลูกครับอยู่นี่
เจ็ดลูกอยู่นี่
ครับ
อันนี้ก็สามตับ
แม่นครับ
อ่าแล้วก็ คาปา
คาปาครับ
คาปา
ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ครับ
คาปานี่ลงทุนเท่าไหร่ครับอาจารย์นี่คาปานี่
ก็ลูกละพันเอ็ดพันพันเอ็ดครับลูกละพันเอ็ดพันสองประมาณนั้น
ลูกลูกละพันหนึ่งหนึ่งร้อยเอ้ยพันเอ้ยพันหนึ่งร้อยใช่ไหม
ประมาณพันสองรวมส่ง
พันสองพันสองรวมส่งเนาะ
ครับ
power กี่แท่นกี่ตัวนี่
นี่ครับ power
อ่ะไหนขับเบสตัวไหน
ตัวนี้ครับยี่สิบเอ็ดร้อยหก
ยี่สิบเอ็ดไว้หก
อ่า ดอกไอบ้าครับ
ไอบ้านะ
ร้อยหกครับ
อ่า
ตัวนี้ก็ยี่สิบเอ็ดหลัง
ยี่สิบเอ็ดหลัง
ตัวนั้นก็สิบแปดข้างหน้าครับแถวหน้า
สิบแปดหน้า อืม
ตัวนู้นเสียงกลางกลางหน้าครับ
อ่ะ ตัวสุดสุดฝั่งนู้นเนาะ
ครับ
กลางหน้า
ตัวนี้ก็เป็นขับแหลมเอามาใช้ชั่วคราวครับ
แหลมชั่วคราวก่อน
แหลมหน้าครับ
เป็นตู้ของเทอร์โบช่างเสกหมดเลยบ่
ไม่ไม่ครับอันนี้ช่างเสกตัวนี้
อัน อันนี้อ๋อชุดชุดนี้ช่างเสก
ครับตัวนี้ซื้อมาที่ร้านเทพสิทธิ์
อ๋อจากจากร้านเทพสิทธิ์เทพสิทธิ์ศรีสะเกษนะครับ
ที่ศรีสะเกษ ครับ ข้างหลังก็ช่างเสกมาเลย ชุดหลัง
ดอกเดียวกันหมดเลยไหม
ไม่ครับตัวนี้ท็อปตัวนี้วอยหก
ตัวนี้ไว้หก
ครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังวอยห้าครับ
ไว้ห้าดอกของแบรนด์อะไรครับนี่
อันนี้ไอบ้าครับ
ไอบ้า
ครับตัว
ไอบ้าหมดเลย
ไอบ้าข้างหลังเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันแต่คนคนละคนละขนาดคนละไว้
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ตัวนี้ก็สิบแปดเอคันนี้อินทนนท์
สิบแปด สิบแปดคันนี้อินทนนท์
วอยห้าครับ
ไว้ห้าเนาะ
ครับ แล้ว
เสียงกลางล่ะอาจารย์
เสียงกลางก็เป็นดอก S สามร้อยครับสามร้อย S
สามร้อยเอสข้างหลังล่ะ
ใช่ครับ เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับ
โอ้โห
แรมก็เป็น P Audio เจ็ดห้าศูนย์
อู้แจ่มนะพี่น้อง
ครับ
จานโครงเฮ็ดหมดจักบาทนี่โครงมัน
ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นนี่แหละครับ
สี่หมื่นห้าหมื่นเฮ็ดเองบ่
ครับ ทำเองครับ
เฮ็ดเองหมดเลย
รวมสีรวมอะไรรวมหมดเลย
แล้วพวกไอ้การต่ออุปกรณ์นี่ก็เฮ็ดเองหมดเลยบ่
ทำเองหมดเลยครับ
อู้ พวกข้าวไส้กรอกนะครับพี่น้อง อ่ะทำไมถึงถึงได้เฮ็ดเองครับคือหรือว่าเรามีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้ว
ก็ เห็นรถ เห็นรถมันว่างครับก็เลยอยากลองต่อเองครับ
อืม
ต่อเองก็ทีนี้ต่อไปต่อมาก็ได้เป็นคันใหญ่
อ่ะแล้วไดไดกี่ตัวครับนี่
<laughs> ได้สามลูกครับ
ไดสามลูก
เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ
อ๋อ
ตัวนี้ยังไม่พอครับไดครับ กำลังส่งมาใหม่ครับ
ยังไม่พอ ต้องต้องเพิ่มอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใส่ตัวใหม่ครับตัวนี้มันแอมน้อยครับ
อ๋อ ต้องต้องไปใช้ตัวที่แอมสูงกว่านี้เนาะ สามลูก
ครับ สี่ลูกรวมรวมตัวเดิม
รวมกับของของเดิม
ใช่ครับ
ยึดได้ดีเนาะ
โอ้โห
ยังสั่นเลยครับนี่ ครับยังยังไม่แข็งแรงครับเลย แต่ว่าสั่นไม่แรงสั่นนิดเดียว
อืม
ครับ
ทำเครื่องเสียงรถยนต์มาก่อนหรือเปล่าอาจารย์
ครับทำเครื่องเสียงรถยนต์ก่อนตอนนั้นเป็นยกดัมครับ
ก็
เป็นยกดัม mid low สิบสองนิ้วแปดดอก
แสดงว่าสายเครื่องเสียงรถยนต์มาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับเพื่อนมันทำแล้วแล้วทีนี้ก็เลยว่าอยากลองสิบ อ่าสิบสองโวลต์
อ่า
ลองไม่ต้องใช้เครื่องปั่นดู
อ๋อ ว่าแล้ว
แต่ว่าผมเล่นเครื่องเสียงบ้านอะไรมาก่อนแล้ว เล่นมาหนักแล้วครับ
อ่า
แต่ก่อนก็เป็นเวทีหมอลำนะครับทั่วไป
อ๋อ
ก็โละ
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเลย
โละออกแล้วก็มาเล่นเครื่องเสียงรถแล้วก็มาเล่นตัวนี้
เออ เออ
<laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับสามสี่ชุดแล้วครับ
เออ
จานคือช่างดูไหมนะกี่ตัน
ไม่เคยชั่งผมคร่าวๆที่ผมเคยขนหมูขนขนอะไรมาก็น่าจะอยู่ราวๆเกือบสี่ตันครับ
รวมรถ
รวมไม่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 
เอาเฉพาะของ
ชุดครับ
ห้าตันกว่าๆแล้วเนาะ
เกือบสี่นะ แต่คันนี้เคยขนมาห้าตันแค่นี้มันไม่เท่าไหร่ยังยังได้อยู่ <laughs> แนวเพิ่งนั่งครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
ยังยังไม่เก็บอะไรเลยแบบรีบ <laughs> รีบทำรีบรีบทำเสร็จก็ออกงานเลย
อืม
นี่ผมก็ยังไม่ได้เก็บตั้งแต่นั้นมาเลย
อืม เบสสองแถวนะครับโอ้โห สิบสองดอกหน้าหกดอกหลังครับ
ผมว่ายังมันยังติดปัญหาอยู่ครับ ก็ยังไม่ค่อย
ดึงดีเลยยังไม่ไม่นี่บ่
ยังไม่ค่อยไอชัวร์เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
เพราะมันดึงได้อยู่แต่ว่ายังดึงยังไม่ได้เต็มร้อยครับ
อ๋อ
ทำเอาหูฟังไม่ได้ใช้แม่ที
อืม
ครับ
เอาค่อยปรับจูนกันไปครับเรื่องพวกนี้ครับนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับพี่น้องครับรถแห่เอวานะครับ
อยู่
เอ้าขอบคุณอาจารย์เก่งครับผม
<laughs> อยู่บ้านท่าทองนะครับ
เดี๋ยว ครับผมฝากเอาฝากรถแห่เจ้าของแน่
<laughs> แล้วก็รถแห่เอวาออดิโอครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ครับ
รับงานกี่จากบาทเริ่มต้น
ก็เริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย ครับสามชั่วโมง
สามชั่วโมงแห่ซาวเนาะ
ครับผมใช่ครับ ใช่แห่ sound ครับ
แห่ sound ครับผม
ไม่ไม่มีอิเล็กโทน
อ่าโอเคครับอ่ะนี่ครับสนใจรถแห่ sound อีกหนึ่งคัน แถว คันนี้เขตอำเภออะไรนะ
อำเภอภูสิงห์ครับ
ภูสิงห์เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะอยู่ภูสิงห์ครับผม
อันนี้คันนี้อยู่บ้านบ้านท่าทอง
บ้านธาตุทองครับผม
ตำบลละลม
อ่าตำบลละลมครับ
แต่เบอร์นี่มันจะไม่ตรงนะครับ <laughs> เขาเขียนผิดเลขหนึ่ง
อ่ะ เอาเบอร์เบอร์ผิดเนาะ
ครับ ตัวท้ายตัว
ก็เบอร์
มันเป็นสี่อันนั้นเขาเขียนแปด
อ๋อตัวตัวนี้ต้องเป็นเลขสี่ป่ะ
<laughs> ใช่ครับใช่
ตัวนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ตัวล่างใช่ครับ
ตัวนี้นะ อ่าเบอร์เบอร์เธอตัวนี้ลงท้ายด้วยเลขสี่เนาะ เอาไม่เป็นไรครับผมก็อาจารย์มีติดต่อทางไหนได้บ้างทาง
ก็
เฟซ
Facebook ครับกฤษดาเชื้อสาเป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม
เป็นภาษาอังกฤษ K R I D S A อะไรนะ S A D A K R I D S A D A ครับ
ครับผม
ครับ พิมพ์ไปเลยแล้วก็ แอดได้เลย
ครับ
ก็มีเพจโรงงานไส้กรอกด้วย
เอาฝากไส้กรอกของตัวเองด้วย
อ่าโรงงานไส้กรอกกอเก่งไส้กรอกครับ เป็นเพจเลยครับ
ครับผม ครับผม
ก็พิมพ์เข้าไปก็เจอเลยครับ
อ่า
ครับ
ก็ถ้าถ้าหา
ทักได้
Facebook เจ้าของรถแห่ไม่เจอก็พิมพ์ไปที่เฟซเพจของ
เข้าเพจ ครับ
โรงงานไส้กรอกเลยดีกว่า
ครับ ก็มีเบอร์ด้วย <laughs> เหมือนกันครับ
ครับผมอ่ะอ่าโอเคครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ฝากฝากเลยครับฝากเลยโอ้โหแจ่มมาก
พี่ ไม่ตกไปไหนเนาะ
เอาหนูอยู่อยู่อยู่นี่
โอ้
มา เดี๋ยวเสร็จจากอาเอวาครับก็มานี่ครับ ของปาร์ตี้ครับ อ่ะจานเหน็บไมค์ก่อนครับผม ครั้งแรกที่ได้เจอกันครับ กับปาร์ตี้แต่เจอหน้ากันหลายครั้งแล้วแล้ว
สวัสดีครับ
แต่รถยังไม่เคยได้เจอมาพาพาผมไปดูระบบรถแห่ของอาจารย์หน่อย
ครับผม
โอ้เอาไม่เจอสามใบเลยนะ โอ้เขาขึ้นเล่นกันหนักๆเท่โซนนี้นะอาจารย์
เป็นกลางหน้าสามใบครับเมเจอร์หน้าดำ ก็เบ็ดยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
โอ้ ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากถึงใส่สามครับอาจารย์
<laughs> พื้นที่มันเหลือครับผม
เอา พื้นที่มันเหลือ
ครับ
โอ้
แต่ละเก่าจะใส่สี่ใบมันใส่ไม่ได้
เออ
<laughs> ยังเหลือใบหนึ่งในด้านข้างนะ
เออจะเอานั้นมาใส่ข้างหน้าอีกนะ
ว่าจะขยับขึ้นอีกใบหนึ่งครับ
อ๋อเอาเอาเอาขึ้นบนอีก
ไปดู ใช่ ก็ถอดไฟออกได้สี่ใบพอดี
โอ้
ครับ
อ๋อถอดไฟนี่ออกเนาะ
ครับ
แล้วมันก็จะจะแลบขึ้นไปนิดนึงเนาะ
ลองทำระบบดูก่อนครับสามใบทำมันได้ก็เพิ่มเป็นสี่เลยทีนี้
โอ้ พี่น้องเอ้ย เอากันคักๆครับ sub bass เป็นของ
วอเทคยี่สิบเอ็ดนิ้วสองหนึ่งหนึ่งครับ เป็นแม่เหล็กเฟอร์ไลท์ครับ
ไอ้ข้างหน้านะ
บอยหก ใช่ครับบอยหกตัวนี้แม่เหล็ก
ตัวนี้ไว้หกข้างหน้าหกใบเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เอาแล้วข้างหลังล่ะ
ด้านหลังเป็นตัว Neo ครับ
ตัวนี้
Neo บอยหกเหมือนกัน
ไว้หกเหมือนกันแต่เป็นนีโอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้างหลังกี่ใบ
หกใบครับ
หกใบ
ครับ
sub bass นะ
sub bass
เอาแล้วเสียงกลางข้างหลังเป็นของ
เป็นของ พี เอ็ม เอส ครับ
พี เอ็ม เอส
ใช่ครับ ของปามี่บุรีรัมย์
อ่า กี่ใบ
สิบดอกกลางสิบดอกแหลมสิบดอก
กลางสิบดอกแหลมสิบดอก
ครับ
power เหรออาจารย์
เป็นวอเทคแปดพันครับ
เออ พี่น้องเอ้ย อุ้ย
วอเทคแปดพันขับเบสหน้าหลัง แล้วก็ไอ้ห้าพันคิวขับเสียงกลาง
อืม
channel ละใบครับ
โอ้เอาแล้วไอ้ตัวนี้ล่ะ
ไอ้ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นขับแหลม
ขับแหลม
ห้าตัวห้าตัวกลาง กลางกลางครับ
อ๋อ
กลางด้านหลัง
ครับผม
ก็มันเหลือตัวนี้ก็เอากลางไปเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แต่นี่ก็
อ่า
armature สามใบครับ
อ๋อ
มีด้านบนก็สำหรับมอนิเตอร์กับขับด้านข้างแท่นหนึ่ง
อืม
มี power อีกแท่นหนึ่งด้านบน
อ๋อมี power อีกแท่นหนึ่งสำหรับมอนิเตอร์
สี่ สี่ channel
อาจารย์รับเล่นอะไรเนี่ย อิเล็กโทนบ่
ครับอิเล็กโทนเปิด sound ครับ
อิเล็กโทนเปอร์ sound
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ในเขตพื้นที่เขตละลมอยู่ที่ประมาณ สี่พันถึง สี่พันห้าร้อย ครับ
สี่พันถึงสี่พันห้าสามชั่วโมง
ครับ
ถ้าออกนอกพื้นที่ก็ราคา
ห้าพัน หกพัน
ห้าพันหกพันแล้วแต่แล้วแต่ระยะทางเนาะ
ใช่ครับ ยี่สิบกิโลขึ้นไปก็บวกประมาณพันหนึ่งเนี่ย
อืม เครื่องปั่นกิโลครับ
ตอนนี้ ยี่สิบ เค ครับ เครื่องปั่น
ยี่สิบ เค
เดี๋ยวจะเอาให้ดูตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ
เปิดเปิดฝั่งนี้ได้อยู่ครับ เดี๋ยว
วอทิกแปดพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ
เครื่องปั่นของเดนโยครับ ไดบัลเลต ยี่สิบ เค
โอ้ ตะลึงเลยครับรถแห่โซนทางภูสิงห์นะครับ ภูสิงห์มีกี่คันครับอาจารย์
ภูสิงห์ ผมรวมๆเลยใช่ไหมมันโอ้เยอะภูสิงห์ประมาณ เจ็ดแปด คันครับ
อู้
เยอะเยอะมาก
ส่วนมากเขาจะเป็นงาน sound ซะมากกว่าบ่
ซาวครับสามารถจะเป็นเปิดซาว
ทำไมเขาไม่ชอบแสดงสดบ่โซนฝั่งนี้หรือว่าราคามันสูงไป
เจ้าภาพเขาไม่ค่อยมีการจ้างนี่ครับ
อ๋อก็เลยก็เลยเอาแบบง่ายๆเนาะ
ครับส่วนมากจะเป็น sound กับอิเล็กโทน
แฮ sound อิเล็กโทน
สดก็ไม่ค่อยมีครับ
โอ้
สดก็จะเป็นรถใหญ่ไปเลยส่วนมาก
อะรถใหญ่ก็เข้ามา
ใช่ครับมีมีพื้นที่มีรถใหญ่เข้ามา
อยู่เหมือนกัน อืม โอ้เจ้าภาพน่าจะเปิดพื้นที่ให้รถแห่เล็กได้เล่นแสดงสดบ้างเนาะ
ครับ นี่แหละครับจะมีงานอยู่วันที่สิบเจ็ดครับกันยา demo
โอ้ อ่ะสิบเจ็ดกันยา demo
ครับ demo
meeting
meeting ครับยี่สิบเอ็ดคันทั้งหมด
ยี่สิบเอ็ดคันเนาะ
เป็นรถเล็กครับ
ของพี่น้องทางศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์เนาะ
ใช่ครับพื้นที่ใกล้เคียงคูขันภูสิงห์ศรีไอศรีสะเกษสุรินทร์สังขะเรารวมหมดครับยี่สิบเอ็ดคัน
แล้วก็มีจากประโคนชัยด้วยหนึ่งคัน
ใช่ครับ
โอ้ประโคนชัยก็
กันทะลักกันทะลัก กันทะลักก็มาสองคันสามคันวังหินก็มา
อ่ะ อ่ะ
เมื่อคืนก็ติดต่อมาจาก กันทรม
อ่ะ
ฝั่งอุบล
โอ้
เครื่องในก็ติดต่อมาแต่คิวเต็ม
ทำไมไม่ไม่เติมให้อีกอ่ะ
วันเดียวจัดวันเดียวเดี๋ยวลองดูก่อนครับถ้าผ่านเดี๋ยวจะทำสองวันครับ
อ๋อ อ๋อโอเคอันนี้คือลองดูก่อนใช่ไหม
ใช่ครับถ้ามันมันงานออกมาดีไม่มีปัญหากิจกรรมลุล่วงดีก็
โอ้
จะทำเป็นสองวันจัดเป็นกิจกรรมเป็นมหกรรมเลยครับทีนี้
ครับ อืมอันนี้คือลองเชิงดูก่อน
ก็ ใช่ครับขออนุญาตพื้นที่พอแต่วันเดียวแค่แค่แค่พบปะครับอันนี้เป็นงานพบปะกันก่อน
ครับ วันที่สิบเจ็ดนี้จะถึงนี้เนี่ย
สิบเจ็ด สิบเจ็ดวันอาทิตย์เนี่ยสิบเจ็ดกันยาครับ
วันอาทิตย์นี้ครับ นะ ก็มาชมกันได้นะครับพี่น้องรถแห่ประมาณยี่สิบเอ็ดคันครับผมที่บ้านอะไรนะอาจารย์
บ้านท่าทอง
บ้านท่าทองตำบล
ครับ ตำบลละลมอำเภอภูสิงห์ครับจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผมนำทีมงานโดยปาร์ตี้มิวสิกครับนะ
ครับผม
นี่อาจารย์ติดต่อรถแห่ของอาจารย์ได้ทางไหนบ้างนี่
Facebook เลยครับ Party Music ครับเบอร์โทร
Facebook ปาร์ตี้มิวสิกเลย
ใช่ครับเบอร์โทรศูนย์เก้าสามครับสี่เจ็ดหกเจ็ดหกศูนย์เจ็ดแล้วก็ฝั่ง YouTube ก็มี Party Music อยู่ครับ ครับ
ช่อง YouTube ของตัวเอง
ใช่ครับ
ปาร์ตี้มิวสิกนะ
ครับ
ช่อง YouTube ฝากด้วย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมพาดูข้างหลังก่อน <laughs> เมื่อกี้ยังไม่เห็นข้างหลังเลย
ใส่เป็นตัวลายนอนครับด้านหลัง
พอลมชนกันบ่อาจารย์
ใช่ครับ
อืม
เป็น นีโอ ร้อยหกนิ้วตัวนี้
โอ้โห
กลางก็แถวละสองดอกเป็นห้าแถวก็สิบดอกเสียงแหลมก็แถวละสอง
ครับผม
ครับ
ลงทุนหมดเท่าไหร่ครับคันนี้ เอา
รวมๆแล้วครับ
เอารวมๆ
ถ้ารวมๆเป็นสินค้ามือสองอยู่ประมาณเก้าแสนได้ครับ
เฉพาะโครงกับ
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
รวมรถเลยนะ
ใช่ครับเก้าแสนถึงไม่เกินหนึ่งล้านครับ
ไม่เกินล้าน
ใช่ครับ
ฮะ โอ้โห จริงไหมทำไม ที่ละแวกนี้เขาใช้วอร์เทคตามอาจารย์ จริงไหมผมได้ยินข่าวมาอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> มีส่วนอยู่ครับ
มีส่วนอยู่ใช่ไหม
ก็ผมใช้มาทั้งหมดมันหกปีแล้วครับตัวนี้
กับวอร์เทคกับแบรนด์นี้
เริ่ม ใช่ครับเริ่มแรกก็จะเป็นซื้อดอกลำโพงร้อยห้ามาตีตู้ขึ้นเองครับ
เออ
เป็นเป็นแบนพาร์ทกระแทกข้าง
เออ
พอทำเสร็จ ซื้อดอกมาเก็บไว้ มีตังก็ไปซื้อตู้เปล่ามามาประกอบใส่ครับ
อ๋อ ก็คือตู้ที่อาจารย์ซื้อก็เป็นมือสองบ่
เป็นตู้ตัวข้างหน้าเป็นดอกมือหนึ่ง
หรือ อ่า
กลางไอ้ดอกดอกบอกดอกมือหนึ่งตู้มือหนึ่งด้านหลังก็เป็นมือสองครับ
อ๋อ
ครับแต่ว่าตู้ผมใช้เมื่อก่อนมันเป็นมือหนึ่งครับนี้ดอกมือหนึ่งนะครับ
ทำ อ่า
มันใช้ดีก็เลยขยับมาเป็นร้อยหกครับทีนี้ ก็เลยใช้ของแบรนด์เขาหมดเลย <laughs> ครับสิบกว่าชุดครับกว่าจะจบ
อืม ถึงปัจจุบันนี้เลย โอ้ โอ้ กว่าจะมาเป็นปัจจุบันนะ
ใช่ครับสะ
มันก็ต้องมันก็ต้องแบบสะสมความรู้ของตัวเองเหมือนกัน
สิบกว่าปีครับ
โอ้
สะสมมา
อ่ะ อ่ะ
<laughs>
ส่วนเรื่องเสียงเดี๋ยวค่อยเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับพี่น้องครับผมอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำระบบดูก่อนเนาะ
ให้เอ่อวันนี้ก็ให้คือให้อาจารย์ปรีชามาทำระบบให้เนาะ
ครับใช้พวก
อ่ะ
cross ก็เป็นจะเป็นพวก นั่นครับ ทีซี
อ่ะ
ครับเป็น bi-amp ครับ
อ่านั่นนะฮะ
mix สามสอง
อ่ะ
rack ครับตัวนั้น
ครับ อืม อ่ะดีไม่ดีอ่ะมีเจอข้างหน้าน่าจะสี่ใบเลยพี่น้อง <laughs> โหดโหดโหด
<laughs> ลอง ลองดูก่อนลองดูก่อน
เออเอา สุดยอดสุดยอดครับผม เดี๋ยวให้อาจารย์ปรีชานะครับแกทำระบบให้ก่อนแล้วกันเราค่อยฟังระบบเสียงอีกคลิปหนึ่งครับผมอันนี้ก็คือเอามา
ครับ
รายละเอียดมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม